รู้ไหม รัฐมีสวัสดิการให้เราเยอะมาก จะขอสวัสดิการต้องทำอย่างไรล่ะ จะต้องไปที่ไหน ใช้เอกสารอะไร แต่พอเวลานั้นมาถึง รีบบึ่งไปรับบริการ เอกสารไม่ครบ จบด้วยต้องมาใหม่ ถ้าคุณเองก็เป็นคนนั้น เราขอแนะนำให้รู้จักกับบริการ info dot go dot th เว็บไซต์ที่ได้จัดทำขึ้นเพื่อเป็นคู่มือประชาชน ที่รวบรวมข้อมูลเพื่อติดต่อราชการ เพื่ออำนวยความสะดวกในการค้นหาข้อมูล ไม่ว่าจะเป็นบริการอย่างเช่น ประกันสังคม สามารถเช็คข้อมูลช่องทางการบริการ เลือกจุดบริการ ดูเอกสารที่ต้องใช้ หรือจะดูคู่มือเพิ่มเติมได้จากการอ่านบทความก็ยังได้ เมื่อใช้บริการสำเร็จ ยังสามารถกดให้คะแนนความพึงพอใจได้อีกด้วย รู้จริง รู้ครบ จบทุกรายละเอียดในที่เดียว ค้นหาและเจอง่ายง่ายๆอย่างกับรู้ใจประชาชน เมื่ออ่านจบก็สามารถทำได้เลย เพราะไม่ว่าคุณจะเป็นใคร ก็สามารถเข้าถึง เข้าใช้ เข้าใจบริการจากภาครัฐได้ทุกคน